สวัสดีทุกคนผมอยู่ผม kyoyakunch ผมจะมาเล่น Minecraft Lucky Block TGaming กับ
เดี๋ยว
Time Machine
skin อะไรเนี่ยโอ้จบแล้วใครวาดมาเนี่ยโอ้โหวาดโคตรขี้เหร่เลยทุกคนก็ดูไอ้บอยวาด skin ดิ
ทุกคนจะสังเกตนะครับเพราะผมจะเวลาวาด skin อะผมจะไม่วาดหน้า คนวาดคือมึง
ใส่ร้ายมั่วไม่ใช่มั่ว
ดู skin ที่ผมวาดเลยครับทุกคนเลยดูเล้ย
โอ จบแล้วไอ้ตกใจกับมองเพชรโอเคท่านละครับวันนี้ก็เปิด Lucky Block TGaming กับ TimeMachine กันนั่นเองเราก็ไม่ได้เปิด Lucky Block Time เอ้ยไม่ใช่ TimeMachine Lucky Block TGaming นานแล้วใช่ไหมฮะ
มา4 เดือน5 เดือนมั้ง
ใช่น่าใช่เลยแล้วนี้นะครับเราก็มาสู้กับอะไร skin แบบมันเหมือนแบบทาสีเลยอะไหนลองอันนี้อ่านว่าอะไรอะอ่านว่า
บัวลอย
ใช่แล้วเดี๋ยวเราสู้กับบัวลอยกันเองซึ่งบัวลอยทำมาจากอะไรครับ
โอ้โหเหมือนกูรู้มั้งน้ำกะทิอันหนึ่ง
<laughs> อ่ะแล้วไอ้ที่มันเป็นเม็ดสีๆมันทำมาจากอะไรใช่อ่ะ
แป้ง ไม่ชัวร์ว่ะ
อ้าวอ๋อมันบอกว่าทำมาจากแป้งข้าวเหนียวแล้วมันก็จะมีน้ำกะทิแล้วก็ไอ้เผือกอะที่ว่าเขาตัดเผือกใส่ในน้ำก็ผสมกันนะทุกคนนั่นแหละซึ่งถามว่าแป้งมันเนี่ยอร่อยไหมเอาตรงๆคือผมว่าแป้งบัวลอยแม่งไม่อร่อยเลยแบบ <laughs> มันจืดอะมีแต่น้ำกะทิกับมันนั่นแหละที่มันอร่อยแค่นั้นแหละเอาจริงๆวางเลยมาแล้วปั่นเริ่มเปิดปุ๊บเริ่มมาอ้าวอ้าวไอ้อะไรอะอันนั้นคือ โอ้แย่แล้วไอ้ดาบเริ่มมาได้ดาบที่ขี้ขวาแล้วฆ่าคนตายโอ้โห
โอ้โห
อ้า
<laughs>
วยาดาบมาเลยอ๋อ โอ้โหของสลับด้วย
ขอบคุณนะ
โอ้โหกล่องของกูอ่ะ
ขอบคุณนะ
วันหลังกูไม่แลกกล่องแล้วอันนี้เป็นเค้กอันนี้เป็นรองเท้าเหล็กหนู iron ไหนมึงตีมาดิตีนะตีตีตี
โอ้
ตี โอ้โห noob iron กูแตก
ก็โดนมึงเลยไงก็เขาเลยให้นูมาไง
มาต่อไปดอกโกโหดนะ อ้าวว่างเปล่าอีกแล้วว่า
โอ้ย
อ้าวโอ้
มือลั่นมือลั่น โอ้มือลั่นโทษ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 
เฮ้ยมันไม่ได้มือลั่นมันตั้งใจทุกคนดูดิแต่ตอนนี้ผมมือลั่นนั้นผมมือลั่นจริงๆนะผมไม่ได้ตั้งใจกดใส่มาเลยที่ทุกครั้งที่ผมมือลั่นมานั่นแหละ อันนี้เป็นเกาะชาโด
อ๋อเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
ถามว่าโอเคไหมมันก็มันก็กากกันแหละ มึงแต่โอ้โหไอทีเกมมิ่งเดี๋ยวทำไมมึง drop แต่อะไรกูเนี่ยอันนี้รองเท้าเอ้ยไม่ใช่รองเท้ากางเกงหนังกางเกงหนังใส่แล้วแบบกางเกงกากก็แหละอะอะไรอีกล่ะเอามาเต็มที่
ตีแม่งเลย
ไหนดาบไฟเวิร์กใช่ไหมเมื่อกี้
ดาบ murder killer sword
ไหนอ๋อเมื่อกี้กูเห็นเป็นดาบผู้ <laughs> ทำไมมัน drop แต่อะไรอ่ะได้หมวก noob iron มาอีกแล้วกูไม่ต้องการหมวก noob iron โอ้โห อันนี้ก่อโซ่
โอ้โหว่าแต่ TGaming ของมัน OP ทำไมเราไม่เปิดวะ
เดี๋ยวมึงได้ของพีเต็มไปเหรอเรียนไม่ได้เลยเนี่ยกูเหลือ38กล่องแล้วเนี่ยฮัลโหล โอ้โหกิงกาพีเตอร์ช่วยเขาหน่อยบอยตีมันดิมันตีมันนั่นน่ะไปตีมันดิพีเตอร์ ช่วยด้วย เธอคือฮีโร่ของเราอ้าวเย้ ได้ลังกี้จูดไหนมัน drop Nether Star ไหม
เดี๋ยวมันเอาให้กูฆ่าด้วยนะตายไอ้
นี่ไง Nether Star เย้ได้แล้ว
ชั่ว
<laughs> แล้วก็มาบวกอะไรทีเกมมิ่ง100บวก
อ๋อคนไหน
มาได้ 100บวกมาปุ๊บ100บวกได้เป็นโอ้โหได้เป็นเพชร ได้เป็นเพชรมา20ก้อน
ของที่ได้มันก็ไม่ยากแล้วTGaming OP มากเลย
มึงบอกไม่ยากแต่กูยังไม่ได้สักอย่างเนี่ยฮัลโหลอันนี้เป็นหมวก Police Helmet จะเป็นหมวกหนังมันใส่แล้วมันเพิ่มความแรงโจมตีแล้วก็กดบวกต่อไป100บวกว่างเปล่าเราไม่น่าแลกก่อนเปิดตอนแรกเลยอ่ะโอ้ดอกป๊อปปี้เฮ้ยแอปเปิล noob lapis อันนี้เป็น noob OP lapis แอปเปิล <laughs> มึงมี noob OP ด้วยเหรอปะ
กูมันก็จากกูก็ชื่อไอ้ที่ไอ้ดาบนั้นก็ชื่อว่า
โอ้โห
Noob Diamond นะ
เหรอไอ้ดาบที่คลิกขวานะ
เออ
อันนี้เป็นอะไรอ่ะ lucky boot
Noob Diamond OP Sword
ใส่แล้วมันก็โอ้โหมันเป็นไอ้โอ้ยมันเป็นเกาะเหล็กธรรมดาเลยอ่ะ เอ้ยอันนี้ดาบอ้าวเมื่อกี้ดาบกลัวมา เมื่อกี้ดาบอะไรอ่ะสีเหลืองอ่ะโอ้ damage 900ดาบ lost soft ยาโอ้โหไม่ตายด้วย อันนี้อะไรอ่ะ
กางเกงเขาเตง
อันนี้จูราสสิกกางเกงจูราสสิกเอาไป อันนี้เป็นกรอบเพชรคงกระพัน20ขอบคุณครับ <laughs> มากองบวกได้เป็น firework อ่ะ firework แล้วไงอ่ะอ้าวอ๋อ ค่าแล้วได้ของโอ้โหของโคตรกากอะไรบอยมึงเหลือ TGaming ฮะ
ถ้าทำ ฮะ
มึงเหลือ TGaming กี่กล่องแล้ว
เต็มเลย
โอ้โห อันนี้ lucky block เหรอเฮ้ย lucky block เฮ้ยขอได้ไหมอ่ะได้ดาบเหรอโอ้โห
อย่ายุ่งอย่ายุ่งครับไป
ไหนขอดูดาบหน่อย damage เท่าไหร่ damage infinity โอ้โห โอ้ อ่ะไอ้แล้วดาบหายระวังดาบหายอ้าวบอยเอาจริงป่ะกูว่ามึงโชคดวงดีมากเลยวันนี้เมื่อกี้กูตีเลือดระเบิดออกมามึงเห็นไหมTNT อ่ะแต่มันไม่ระเบิดอ่ะคืออะไรอ่ะตั้งแต่ไอ้ดาบคลิกขวาแล้วอ่ะ
ก็ โลล่ากับคนของคนนี้แข็งแกร่งที่สุดในโลกแล้วมันก็ต้องแบบนี้ป่ะวะ
โอ้โห โอเคเลยอันนี้ noob diamond กูหวังอะไรจากทำไปไอ้โอ้โห
มันต้องคิด เฮ้ย
กูหวังอย่างจะกี้ทำไมกูตกใจ กูหวังอะไรจากไอ้ TimeMachine ได้ไหมเนี่ยอันนี้อะไรอ่ะ
เอาทำอะไรกินมาขวายหมดเลยจี
อ้าวเออว่ะ <laughs> ก่อนนี้กูไม่รู้อันนี้กูไม่ได้ตั้งใจมันมาเองก็
อ๋อ
<laughs> ดีละก็หายไปดีละ
ทุกคนดูดิทุกคนก็ดีแหละจะได้ไม่ต้องเปิด
เออนี่ได้เป็นดาบมันมาดาบ damage 500โอ้ยนี่ไอ้เกาะจนสิขอยบอยไอ้กูเก็บเกาะอยู่ไอ้นี่นี่ถามว่าเกาะมันดีไหมเออรองเท้าเพชรกูยังดีกว่าอันนี้เป็นอะไรอ่ะ Dirt Hunter ใส่แล้วมันก็แค่วิ่งเร็วเออถอดแล้วกัน อะไร
กูเก็บไม่เข้าตัว
เก็บ item ไปเข้าตัวเหรอ
เต็มอ่ะ
ของเต็มอ๋อ
แต่เก็บนะกูทิ้งฝากทิ้งด้วย
ของเต็มงั้นขอนะปิกาจู
ไม่ให้ครับไม่ให้ครับอย่ามายุ่งกับของผมครับ
ปิกาจูเล่ OP ไม่ให้เหรอเอาก็มึงไม่เก็บเองอ่ะ
ก็กูไม่ได้เก็บไปว่ากูจะไม่ได้ให้นะครับ
<laughs> เดี๋ยวเก็บไปโดนด่ากูทิ้งไปแล้วอ่ะกูทิ้งกระบองเพชรไปแล้วนะ
เออ
ไม่เอาก็ได้เดี๋ยวโดนด่าอันนี้เป็น teleport อะไรเนี่ยRICH แปลว่ารวยบอกผมจำคำนี้ไม่ได้น่าจะรวยนะเออ อันนี้เป็น
เขากันหมดแล้วนะเจง
อันนี้เป็นไม่สามารถทำลายได้แสดงว่ามันตีรอบเดียวตายใช่ไหมเข้าใจถูกไหมเฮ้ยไหนขอลองตีหน่อยดาบนี้น่าจะโหดอย่า มันก็ไม่ตายอยู่ดีอ่ะมึงเลยอ้ายโอ้โหกูตาย
เลย9อย่างละ9กล่อง
อ่ะอันนี้ดาบคิวเลอร์มึงอ่ะมึงทำตกไว้กูเหลือ27กับ25เนี่ยไอ้เดี๋ยวมันระเบิดอะไรใครมาตีโอ้กูก็ว่าใครมาตีกูเองก็ตายดิเฮ้ย
27กับ25
ก็กูไม่ได้เปิดไม่ค่อยได้เปิด TGaming ไงแบบมาเปิด TimeMachine บ้างไงเปิด TGaming มาแต่กูเปิด TGaming รู้แล้วมันจะมาตีกูอีสลามนี่เอ้ยไม่ไหวนะ
กูโมกงตรงกูตรงนะกูเหลือ6กล่องละ
โอเคเฮ้ยอุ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 ้ยบอยจ๋าอันนี้ไอ้หยอ
ลองคิดขวาสิ
อ้าว อ้า ทำไมกิ๊ก
ไว้คนละอันอ่ะ
อ้าวอ่ะ อ้าย เต็งไอ้ มึงดูตัวกู
แล้วกูก็ไม่เลยจะบอกมึงด้วยเว้ย
ว่า
กูบัก
อะไรครับทุกคนก็มาต่อพี่เมื่อกี้พี่แบบพี่บอยเกมค้างเอ้ยไม่ใช่เกมค้างพี่บอยแบบเกมบั๊กแล้วผมก็ของหายไปทุกคนว้ายเราเลยก็ต้องมาสร้างเพื่อนกันใหม่นะครับคนโอ้โหคืออีดาบ OP รู้ได้คือแบบอันตรายมากเลยโอ้ยเนี่ย
เอาจริงนะกูเอา
ดาบเนี่ย ดาบเนี่ย
กูหายอีกแล้ว
อ้าวเขาหายเหรออ้าวอันนี้พูดจริงปะเนี่ย
ไม่จริงอ่ะ
อ้าวไอ้นี่กูก็ตกใจอันนี้เป็นอะไรอ่ะอันนี้เป็นดาบ damage 20อะไรอ่ะโดนระเบิดแค่นี้ตายเหรอฮะ
โอเคก็หมดละ
ฮะ
อยากเกมแพ้เปล่า
อ้าย เดี๋ยวไอ้นี่ เดี๋ยวเกมมันตกใจนี่ดิให้กูเปิดได้มาก่อนเถอะกูเหลือ40กล่องจริงๆ
โอ้มึงเปิดอะไรวะกูหมดแล้วเนี่ย
กูเหลือ40กล่อง
งั้นเดี๋ยวผมเสกของผมคืนก่อนผมเสกยังไม่ครบ
อ่ะกูลีลาเปิดได้ไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> แต่ถามว่ากูรีบเปิดกูรีบได้แหละแต่กูลีลาอยู่ หุ้ยกล่องหินโคตรโหดเลยทุกคน เดี๋ยวผมค่อยดูของแล้วเดี๋ยวผมขอรีบเปิดก่อนมาเดี๋ยวรีบเปิดแล้ว ผมคงไม่หวังกับ TimeMachine นะเพราะว่า TimeMachine มันแบบเอาง่ายมันกากแค่นั้นแหละ
กูจำได้ทำให้ชินโหดมากนะ
หรอแต่เราไม่ได้ของห่วยนะมันเราก็ได้ดาบแค่แบบ damage 100 200แค่นี้เองจี๊ดเดียวโอ้ ก็โหดมากผมรู้สึกนี่แบบเรามีแววชนะแล้วว่ะอันนี้เป็นธนูอ้าวยิงไม่ออก
มึงรู้ว่าถือดาบแล้วมัน
อ๋อ
buff เกินใหม่แล้วนะ
อันนี้เป็น ingot ก็ไม่แน่หรอกเราจะแบบเสมอกันก็ได้มาวางสี่กล่องไปเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บแอปเปิลสายรุ้งแล้วก็อันนี้เป็นของโหดอ่ะรอก่อนมาเดี๋ยวกูวาง TimeMachine ไปเลย20กล่องอ่ะวางเลย20กล่องแล้วก็เปิดรถเดียวปั๊บปั๊บปั๊บอ้าวโอ้โหกูเปิดไอ้นี่หายเกลี้ยง โอเคโอ๊ยระเบิดอีกโอ้โหก่อนที่กูวาง20กล่องไม่มีความหมายแล้วคือผมไม่อยากวาง
ยูเว้ย
TimeMachine คือแบบกล่องมันกากแค่นั้นแหละ อันนี้เป็นกางเกงดิน ถามว่ากางเกงดินโหดไหมมันก็ อ่ะเอาก็ได้เพราะน่าจะโหดแหละทุกคนเราขาดแค่หมวกอ่ะเดี๋ยวผมขอค้าหมวกแป๊บหนึ่งหมดแล้ว มาลองค้าหมวกกันนี่ได้เป็นหมวกลาชพิษมาหมดแล้วบอยหมดยัง
หมดแล้วโอ้โหจานกูหมดยัง
<laughs> กูลืมโอเคครับเดี๋ยวเราก็จะขอสู้กับบอสอะไรนะบัวลอยกันดีกว่า
บัวลอยจะเพื่อนยาก
กูว่าแล้วมันต้องเล่นมุกนี้กูอยากจะบอกเลยมึงไม่เล่นบัวลอยเพื่อนยาก
โอเคได้จะขอมาสู่บอสถึงใครชอบลืมกดไลค์ช่องผมมิสเตอร์ชั่น
บอกเลยว่ากูควรกินแอปเปิลดีไหมเนี่ยอ่ะงั้นผมกินแอปเปิลแค่สายรู้แล้วกันเนาะอ่ะ rainbow apple โอ้โหกูเคยเกมแคร์ไม่ใช่ทุกคนอ่ะแค่นี้ก็พอแล้วมาพร้อมยัง
ทำละ
อ่ะกดบอยก่อนที่เราไปสู้กันเดี๋ยวกูทำอะไรให้ดู
โอ้ยแพนด้า
เดี๋ยวมึงอ้าวอันนี้พี่ได้กำลังใจไงบอกว่าอยากค้าบัวลอยอยากกินบัวลอยอ่ะจบนี้ต้องไปซื้อบัวลอยมันกินแล้ว
มึงขนาดไม่มีอะไรให้หมากินต้องกินให้หมากินบัวลอยเลยวะ
<laughs> เออก็มันพูดหน้ามันหนาวเหมือนมันอยากกินไงโอเคมาพร้อมยัง
แล้วมึงรู้กินเก่งจัง
อ่ะแต่บอยมึงรอดูก่อนนะมึงรอกูดูนะอ่ะอันนี้กูไม่ตีมันนะมึงดูนะดูนะดูนะ
เอาละ
ดูดีนะทุกคนปึ๊บปึ๊บ นี่กูยังไม่ตีมันนะปั๊บ
แล้วมาตีมึงเหรอ
เออกูยังไม่ได้ตีมันสักแอะเลยอันนี้เอาจริงอ่ะนี่ผมตีมันนะ ปึ๊บปึ๊บอ้าว ฮะ นี่กูตีเหรอ
เอากล่องแตกเฉยเลย
อ้าวเอาของกูแตกไหมโอเคไม่แตกโอเคทุกคนมาเดี๋ยวต่อไปศึกเราดีกว่ามาโอ้โหคือแบบบอสมันกากเออรู้แค่นี้แหละ
เกาะผมไม่ใช่เกาะผมไม่ใช่ไม่ติโบ
มาผมกินแอปเปิลไปเลยมา4 ลูก5 ลูกโอเคแค่นี้พอก่อนกูเกมหลุดอ่ะขอตีอีกรอบหนึ่งคนเดียว ก็โอ้โหดาบกูยังกาก นะครับทุกคนแล้วกลับมาอีกรอบนะครับเข้าใจยังทำไมถึงผมไม่อยากกิน buff เยอะก็เมื่อกี้ไงเกม crash โอ้โห
ไม่ได้บัฟเยอะมึงตีมันเพราะดาบบัฟมึงเยอะ
เออก็ไม่แน่หรอกโอเคมาต่อไปศึกของเราพร้อมไหมยังครับ
มึงอย่าขี้ขวานะ
เออไม่คลิกขวามึงอย่าคลิกขวาแล้วกันไอ้นี่ดิ
เอ
มาพร้อมยัง
อ พร้อมละแล้วหนึ่งกินก่อนกินไปก่อนเลย
ถ้าพร้อมแล้วก็ แน่ เออกินไปเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พร้อมยังไม่ใช่มึงแอบคลิกขวาแล้วกูปรับแพ้แล้วมึงบอกว่าอย่าคลิกขวาแล้ว
คือถ้าขี้ขวาแล้วมันก็มีอะไรขึ้นทางซ้ายล่างอ่ะมันไม่ได้หรอกเว้ย
เออ มาพร้อมยัง
มาพร้อมละพร้อมละ
ถ้าพร้อมแล้วก็มาเลยมา ไอ้มึงตายไปซะไอ้โอ้กูปัดกล้วยตก มึงกูปัดกล้วยน้ำหวานตกเลยเอ้า
เอากูตาย กูตายเอาตายเพราะตัวเองเอาอะไรวะเนี่ย
คนครับกูปัดกล้วยน้ำเชื่อมตกโต๊ะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวกูต้องขอเวลาไปเช็ดอะไรนะน้ำหวานของน้ำเชื่อมของกล้วยที่มันจิ้มก่อนเพราะกูปัดตกโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ชนะพี่บอยไปแล้วครับเพราะว่ามันมาตีผมส่วนบอยก็ชนะไปเช่นเคย
ก่อนเลยนะ เย้
เดี๋ยวผมขอตัวไปเช็ดกล้วยน้ำหวานที่ผมทำตกก่อนแม่งเอ้ยอีเก็ตไอ้ไม่
ไอ้โง่ไอ้โง่
ไปแล้วบ๊ายบาย
บาย